ค่ะในคลิปที่สองนี้นะคะ เราจะดูการใช้งาน Microsoft Excel นะคะ ในเรื่องของสูตรและก็ฟังก์ชันนะคะ อาจารย์ใช้พื้นที่ว่างๆตรงนี้ในการทดลองนะคะ ในการใส่สูตรนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับการที่เราใส่ข้อมูลที่เป็นตัวเลขธรรมดานะคะ ในคลิปที่ผ่านมาอาจารย์ลองใส่ข้อมูลตัวเลขให้นะคะ เช่น อาจารย์ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สังเกตที่แถบสูตรก็จะมีค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ใส่ตัวเลขเพิ่มไปแบบนี้นะคะ แล้วอาจารย์อยากหาผลรวมของ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมาก เราก็แค่เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อย ก็จะบอกว่าแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรไหมนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็ทำได้ เราก็สามารถหาค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อย ได้นะคะ โดยสังเกตง่ายๆว่าถ้าเราจะใส่สูตร เราจะใส่เครื่องหมายเท่ากับนำหน้า ในที่นี้ก็คือเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับ หนึ่งร้อย ก็ได้คำตอบคือ สองร้อยยี่สิบ แต่การใส่สูตรในลักษณะแบบนี้จะไม่มีการอ้างอิงเซลล์นะคะ เรากำลังพูดถึงการอ้างอิงเซลล์เนาะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้อ้างอิงเซลล์เนี่ย สิ่งที่ตามมาคือเราจะไม่สามารถคัดลอกสูตรได้ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีตัวเลขง่ายๆนะคะ เช่น เลขสอง เลขเจ็ด นะคะ อ่า เลขหก เลขแปด สมมุติว่าอาจารย์บวกอยากบวกเลขสองกับเลขเจ็ด เลขหกกับเลขแปดนะคะ สังเกตว่าตรงนี้ก็มีการบวกกันเช่นกันนะคะ ถ้าเราอ้างอิงเซลล์นะคะ ในการใส่สูตร มันจะคัดลอกสูตรได้ การคัดลอกสูตรคืออาจารย์วางเมาส์ที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ลากมาทางขวามือ แปลว่าอาจารย์คัดลอกสูตรมา เนี่ยค่ะ อันนี้จะเห็นว่ามันคัดลอกสูตรไม่ได้ ถ้าเราสังเกตจากแถบสูตรนะคะ สองร้อยยี่สิบ ที่ปรากฏในเซลล์ มันมาจากสูตรคือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อย แต่ถ้าเราคลิกที่ตัวเลขตรงนี้ หนึ่งร้อย ที่อยู่ในเซลล์แถบสูตรคือ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเราสามารถมองจากแถบสูตรได้ เราจะรู้ว่าตัวเลขที่ใส่อยู่ในช่องเซลล์เนี่ย เป็นตัวเลขที่เราคีย์เข้าไปไหม อย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเราคีย์เข้าไป หนึ่งร้อย เนี่ยเราคีย์เข้าไป แต่พอ สองร้อยยี่สิบ เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว มันเป็นการใส่สูตรนะคะ ก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อย คราวนี้ถ้าอาจารย์ใส่สูตรโดยใช้วิธีการอ้างอิงเซลล์นะคะ การอ้างอิงเซลล์เป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนี่แหละ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ในเซลล์ เค หนึ่ง อันนี้คือการอ้างอิงนะคะ สังเกตการอ้างชื่อเซลล์นะคะ เราอ้างตามชื่อคอลัมน์ก่อน แล้วก็ตามด้วยชื่อของแถว เค หนึ่ง คือตัวนี้นะคะ เราสามารถพิมพ์ เค หนึ่ง หรือเอาเมาส์คลิกก็ได้ ก็จะได้ เค หนึ่ง นะคะ บวก แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก หนึ่งร้อย อยู่ที่ตำแหน่งของ เค สอง เราก็อ้างอิงเซลล์ที่เป็น เค สอง นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรของอาจารย์แตกต่างจากเมื่อกี้นี้นะคะ เราใช้เท่ากับ เค หนึ่ง บวก เค สอง Enter สิ่งที่ได้ผลลัพธ์ สิ่งที่อยู่ในช่องช่องเซลล์เหมือนกัน สองร้อยยี่สิบ แต่สูตรจะมีความแตกต่างกันนะคะ สูตรอันนี้เราไม่มีการอ้างอิงเซลล์ แต่สูตรตรงนี้มีการอ้างอิงเซลล์ถึง เค หนึ่ง กับ เค สอง ดังนั้นถ้าเราจะคัดลอกสูตร เราทำแบบเดิมนะคะ สังเกตค่าของตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นการใส่สูตรใน Excel นะคะ เรานิยมที่จะอ้างอิงเซลล์มากกว่า เพื่อประโยชน์ในการคัดลอก อย่างตรงนี้เราคัดลอกมามันก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อย เห็นไหมคะ ค่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มันใช้ประโยชน์ไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้วิธีการอ้างอิงถึง เค หนึ่ง กับ เค สอง พอเราคัดลอกมามันจะกลายเป็น แอล หนึ่ง กับ แอล สอง พอมาถึงตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะคะ อันนี้มีการอ้างอิงเซลล์เกิดขึ้น ดังนั้นมันก็ช่วยในการคำนวณให้ง่ายขึ้น ก็คือใส่สูตรที่เป็นต้นฉบับ แล้วก็สามารถคัดลอกไปยังเซลล์อื่นๆที่มีความใกล้เคียงกันนะคะ หรือใช้ประโยชน์ได้จากเซลล์ต้นทางตัวนี้ เราก็สามารถที่จะคัดลอกสูตรได้เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นเบื้องต้นให้เห็นข้อแตกต่างนะคะ ว่าตัวเลขที่เห็นเนี่ย เราสามารถตรวจสอบง่ายๆค่ะ โดยเอาเมาส์ไปคลิกแล้วมองที่แถบสูตร เราจะรู้ว่าตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่ได้จากการพิมพ์เข้าไป คีย์เข้าไป หรือเป็นตัวเลขที่ได้จากสูตรที่ใช้ในการอ้างใช้การอ้างอิงเซลล์นะคะ อ่ะ อันนี้จะไม่ได้ใช้ลบไปเนาะ ลองมาดูตัวอย่างนะคะ ลองมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างการใส่สูตรเป็นยังไง สังเกตข้อมูลที่ให้มานะคะ ก็จะมองเป็นข้อมูลของพนักงานในบริษัท ก็จะมีชื่อนะคะ มีตำแหน่งนะคะ มีอัตราค่าจ้างนะคะ ต่อชั่วโมง แล้วก็มีชั่วโมงทำงานนะคะ เราจะเก็บข้อมูลตรงนี้ สิ่งที่เราจะคำนวณกันนะคะ ก็คือคอลัมน์ E F G แล้วก็ H นะคะ โดยเขามีเงื่อนไขในการคำนวณคือข้อหนึ่งเราทำทีละข้อเนาะ คำนวณหาค่าจ้าง ก็วงเล็บให้ว่าตรงเนี้ย rate คูณ hour คือค่าจ้าง ค่าจ้างจะมาจากอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงก็คือ rate คูณกับชั่วโมงทำงาน เพราะฉะนั้นอย่างคนแรกเขาชื่อสุนีเนาะ เป็นวิศวกร เขามีอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง สองร้อย เขาทำงาน สาม ชั่วโมง ก็นึกถึงความเป็นจริง นึกถึงตัวเราเองก็ได้ ถ้าเรามีอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง สองร้อย แล้วเราทำงาน สาม ชั่วโมง เราก็ต้องได้ตังค์ หกร้อย เพราะฉะนั้นสูตรในการคำนวณแปลว่าเราเอา rate คูณกับ hour นะคะ พอดีโจทย์เขาก็ให้สูตรมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าโจทย์ไม่ให้สูตรมาเราก็ดูจากในชีวิตประจำวันนะคะ โจทย์ต่างๆก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เราก็จะรู้ว่ามันต้องคูณกันถึงจะได้ค่าจ้างมานะคะ คราวนี้เราลองมาใส่สูตรกัน เราก็จะใส่สูตรต้นทางที่เซลล์ อี สอง เวลาสอบหรือเวลา เอ่อ ทำการบ้านทำแบบฝึกหัดนะคะ หรือแบบทดสอบก็อาจจะถามว่าเซลล์ในเซลล์ เอ่อ ในเซลล์ อี สอง ต้องใส่สูตรคืออะไร คือถ้าเราได้สูตรตรงนี้เราสามารถคัดลอกไปยังเซลล์อื่นๆได้ ก็คือคัดลอกการคำนวณค่าจ้างไปยังพนักงานคนอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะถามตัวที่เป็นต้นทางเนี่ยแหละว่าเราจะใส่สูตรอะไรในช่องนี้นะคะ อ่ะ พร้อมเนาะ สูตรจะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เครื่องหมายในคณิตศาสตร์เราใช้ได้ทั้งหมดบวกลบคูณหารยกกำลังนะคะ ถ้าอันไหนให้ทำงานก่อนเราให้ใส่วงเล็บก่อนนะคะ ใส่วงเล็บเพื่อทำงานก่อนเนาะ อันนี้เป็นพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ในการใส่สูตรต่างๆนะคะ rate คูณกับ hour นะคะ ก็คือค่าจ้าง เพราะฉะนั้น rate เราก็ดูว่า rate ของสุนีอยู่ที่ช่อง ซี สอง จะพิมพ์ ซี สอง แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเอาเมาส์คลิกก็ได้ อาจจะสะดวกเอาเมาส์คลิกนะคะ คูณเราก็กดเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วชั่วโมงทำงานอยู่ที่ ดี สอง ก็คือสูตรของเราคือเท่ากับ ซี สอง คูณ ดี สอง เราก็ enter เพราะฉะนั้นสูตรนี้เขาก็จะได้ค่าจ้าง หกร้อย บาทนะคะ เรามองที่แถบสูตรนะคะ ตัวเลข หกร้อย ได้มาจากเท่ากับ ซี สอง คูณ ดี สอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อสอบแบบเลือกตอบถามว่าสูตรในเซลล์ อี สอง คือข้อใดก็คือเท่ากับ ซี สอง คูณ ดี สอง นะคะ อันนี้มีการอ้างอิงเซลล์เกิดขึ้น การอ้างอิงเซลล์แบบนี้เราเรียกว่าการอ้างอิงแบบ เอ่อ relative นะคะ แบบสมบูรณ์นะคะ relative ขอโทษค่ะ แบบสัมพันธ์ เดี๋ยวจะโน้ตให้ตรงนี้แล้วกันเนาะ relative อ้างอิงแบบสัมพันธ์ มันมีความสัมพันธ์กันเนาะ การอ้างอิงแบบ relative นะคะ สัมพันธ์นะ อ้างอิงแบบสัมพันธ์ เดี๋ยวเวลาเราใส่ฟังก์ชันหรือใส่สูตรบางอย่าง มันจะมีการอ้างอิงอีกแบบหนึ่งนะคะ คัดลอกสูตรได้ค่ะ วางเมาส์ที่ต้นทางเนาะ เลื่อนเมาส์มาตรงมุมด้านล่างขวามือ กดปุ่มซ้ายค้างไว้ลากแล้วก็ปล่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ามีพนักงานมากกว่านี้ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ก็ไม่ยากแล้ว ขอให้ใส่สูตรต้นทางให้ได้ แล้วเราก็สามารถคัดลอกได้ อันนี้คือตัวช่วยหรือการทำงานของ Excel นะคะ หลักหลักคือเนี่ยแหละช่วยในการคำนวณนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันใช่ไหม เอาเมาส์ไปคลิกดูค่ะ สูตรมันจะเปลี่ยนไปเนาะ กลายเป็น ซี สอง ซี สาม คูณ ดี สาม ซึ่ง ซี สาม ตรงนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ดี สาม ก็คือ หก เพราะฉะนั้น สองร้อยห้าสิบ คูณ หก นะคะ อันนี้คือของสุดา หรือมาดูอันล่างสุดเลยของสุชัย สุชัยก็คือสูตร ซี หก คูณ ดี หก ก็คือ หนึ่งร้อย คูณ หก ก็ได้ หกร้อย นะคะ อันนี้ก็คือการใส่สูตร สูตรแรกที่เราเรียนรู้กันนะคะ อ่ะ มาดูข้อสองค่ะ เราจะหาเงินสมทบ วงเล็บว่า add on ก็คือเงินในช่องนี้เราจะหาเงินสมทบนะคะ ซึ่งบริษัทจะจ่ายให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง อันนี้คือบอกสูตรให้ว่าเงินสมทบเนี่ยจะจ่ายให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เหมือนเราไปทำงานแล้วเขาบอกเราว่าฉันจ่ายให้เธอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ มันก็คือเท่ากับนะคะ สามารถใช้ สิบห้า และเปอร์เซ็นต์ได้เลย Excel จะสะดวกตรงนี้พิมพ์ไปได้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปคำนวณว่า สิบห้า หารร้อยได้เท่าไหร่ หรือไม่ต้องเขียนว่า สิบห้า หารร้อย เขียนไปเลยว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างก็คือคูณ คราวนี้ค่าจ้างของซุนีอยู่ที่ช่อง อี สอง เพราะฉะนั้นสูตรของเราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ อี สอง ก็คือเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณค่าจ้าง ก็จะได้เงินสมทบ เก้าสิบ บาทนะคะ เราก็คัดลอกสูตรค่ะ อ่า ดูคนสุดท้าย ดูคนสุดท้าย สูตรก็จะเปลี่ยนมากลายเป็นเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ อี หก ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อย นะคะ ก็ได้ เก้าสิบ บาท ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อสาม คำนวณภาษีค่ะ ก็วงเล็บว่า tax ภาษีนะคะ โดยบริษัทจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ คราวนี้เงินได้มันจะมาจากค่าจ้างบวกเงินสมทบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้คล้ายๆกับสูตรเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เริ่มจากเท่ากับเนาะพิมพ์ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ของก็คือคูณ คราวนี้ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ ถ้าเรามีค่าของเงินได้เนี่ย เราก็อ้างอิงเซลล์นั้นได้เลย แต่เผอิญว่าเงินได้ของเรามาจากค่าจ้างบวกเงินสมทบ เพราะฉะนั้นเราต้องอ้างอิงเซลล์ที่เป็นค่าจ้างก็คือเซลล์ อี สอง นะคะ บวกเงินสมทบก็คือ เอฟ สอง สังเกตมันไม่สามารถคลิกได้เนาะ ก็คือมัน มันชนกับตรงนี้ เราอาจจะเลี่ยงไปคลิกตัวอื่นแล้วแก้ หรือใครสะดวกพิมพ์ก็ใช้วิธีการพิมพ์ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเงินสมทบของสุนีจะอยู่ที่ เอฟ สาม เนาะ เราอาจจะพิมพ์ตัวนี้ไปได้ แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมก็คือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณนะคะ เงินได้ เงินได้มาจากค่าจ้างบวกเงินสมทบ สมทบเราก็ใส่วงเล็บให้เรียบร้อย ค่าจ้างอยู่ในเซลล์ อี สอง และเงินสมทบอยู่ในเซลล์ เอฟ สอง อาจจะเขียนผิดเนาะ ต้องเป็น เอฟ สอง แก้ อ่า เวลาแก้เราก็แก้ที่แถบสูตรได้นะคะ ตรงนี้เนาะ หรือมันเล็กเกินไปก็ขยายใหญ่นิดนึงนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็แก้ได้ หรือไปแก้ที่แถบสูตรก็ได้ ก็คือ อี สอง บวกกับ เอฟ สอง อันนี้เป็นเงินได้ของสุนีนะคะ คราวนี้ก็คัดลอกค่ะ แล้วก็ลองดูตัวอย่างจากเซลล์อื่นบ้าง หลังจากคัดลอกมาแล้ว อ่า สมมุติมานี มานีสูตรก็จะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ อี ห้า บวกกับ เอฟ ห้า อี ห้า ก็เป็นค่าจ้าง แล้ว เอฟ ห้า ก็เป็นเงินสมทบของคนที่ชื่อมานีนะคะ สุดท้ายค่ะ เงินที่ต้องจ่ายให้พนักงานแต่ละคน payment เนาะ สูตรคือค่าจ้างบวกเงินสมทบหักภาษี อ่ะ เราก็เริ่มด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ค่าจ้างอยู่ในช่อง อี สอง นะคะ บวกเงินสมทบก็คือ add on อยู่ในช่อง เอฟ สอง อยู่ในช่องเซลล์นี้นะคะ และหักภาษีหักก็คือต้องลบนะคะ ลบภาษีของสุนีก็อยู่ในช่อง จี สอง ดังนั้นสูตรนะคะก็เป็นเท่ากับ อี สอง บวก เอฟ สอง ลบ จี สอง ก็จะได้แบบนี้ ก็คือเงินที่ต้องจ่าย เราก็คัดลอกนะคะ อ่า ลองเจาะดูที่สมชัยบ้าง สมชัย สมชัยสูตรก็จะเปลี่ยนมานิดนึงเป็น อี สี่ ก็คือตัวนี้ เป็นค่าจ้างของสมชัยนะคะ บวกกับเงินสมทบ เอฟ สี่ และก็ลบภาษีในช่อง จี สี่ อ่ะอันนี้ก็คือเบื้องต้นภาพรวมให้เห็นนะคะว่าเราสามารถใส่สูตรลงไปในช่องเซลล์โดยเราจะเริ่มที่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วข้อแตกต่างของตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในช่องเซลล์ถ้าเป็นตัวเลขธรรมดาเนี่ยเรามองที่แถบสูตรมันก็คือสองร้อยเหมือนกันแต่หกร้อยตรงเนี้ย มองที่แถบสูตรมันไม่ใช่หกร้อยละมันมาจากสูตรการคำนวณเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็น นะคะว่าตัวเลข ที่ปรากฏมันเป็นตัวเลขที่เราพิมพ์ลงไปเองหรือเป็นตัวเลขที่ได้จากการคำนวณนะคะและสูตรเราก็จะมีการอ้างอิงที่เรียกว่า relative เป็นการอ้างอิงแบบสัมพันธ์โดยเราสามารถคัดลอกสูตรไปยังเซลล์ใกล้ๆได้นะคะเพื่อความสะดวกในการคำนวณ อ่ะอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่ะเรามาดูเรื่องของการตกแต่งตัวเลขสักเล็กน้อยก็ได้เนาะเช่นตรงนี้ค่ะ อย่างคราวที่เราพูดถึงการตกแต่งตัวเลขไว้บ้างแล้วเนาะเนี่ยค่ะใส่ลูกน้ำคั่นนะคะ เราสามารถทำรูปแบบของตัวเลขให้เป็นทางคณิตศาสตร์หรือทางการเงินได้ นะคะเราสามารถเพิ่มลดทศนิยมได้อันนี้คือเพิ่มอันนี้คือลดทศนิยม นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้ นะคะ ถัดมานะคะเราดูในเรื่องของฟังก์ชันบ้างนะคะฟังก์ชันนะคะอาจารย์สรุปฟังก์ชันไว้ด้านขวามือแล้วก็ตัวอย่างนะคะหรือหน้าตาในการใส่ฟังก์ชันหน้าตามันจะประมาณนี้ มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราดูวิธีใส่กันอาจจะมีข้อมูลเบื้องต้นนะคะก็คือคีย์เลขง่ายๆลงไปเนาะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะคะก็คีย์ไว้ประมาณห้า ห้าคอลัมน์แล้วก็มี A B C D E นะคะมีช่องคะแนนมีช่องคะแนนเก็บนะคะเราจะใช้ตรงนี้เป็นข้อมูลในการเรียนรู้เกี่ยวกับการใส่ฟังก์ชันนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงสูตรแล้วคราวนี้ฟังก์ชันคืออะไรฟังก์ชันก็คือเหมือนสูตรที่มันสำเร็จรูปนะคะที่เขาสร้างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาเรียกใช้ได้เลยนะคะฟังก์ชันพื้นฐานมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวจะแนะนำฟังก์ชันที่เป็นตัวอักษรสีฟ้าๆตรงนี้ก่อนนะคะ sum ค่ะมันเป็นความหมายในตัวของมันอยู่แล้ว sum คือการหาผลรวมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีกลุ่มเซลล์อยู่แล้วเราต้องการหาผลรวมเราก็ใช้ฟังก์ชัน sum หน้าตามันจะประมาณนี้ค่ะเท่ากับตามด้วยชื่อฟังก์ชันแล้วในวงเล็บก็จะมีช่วงของเซลล์ นะคะมีเครื่องหมายโคลอนเป็นการบอกช่วงว่าเราจะหาผลรวมตั้งแต่เซลล์ เอ หนึ่ง ถึงเซลล์ เอ ห้า นะคะเพราะฉะนั้นเครื่องหมายที่บอกถึงช่วงของข้อมูลก็คือเครื่องหมายโคลอนนั่นเอง ถัดมานะคะ average นะคะ ก็รู้แล้วมันแปลว่าค่าเฉลี่ย ก็แปลว่าเราจะหาค่าเฉลี่ยของกลุ่มเซลล์ หน้าตาก็คล้ายๆเมื่อกี้นี้เท่ากับ average แล้วก็ตามด้วยกลุ่มเซลล์ตั้งแต่ เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า นะคะ max min ดูไปพร้อมกันเลยเนาะ max คือค่าสูงสุด min คือค่าต่ำสุดค่ะ ก็เป็นฟังก์ชัน max กับฟังก์ชัน min เราก็ตามด้วยช่วงของข้อมูล สังเกตมันคล้ายๆกัน มีแต่ชื่อฟังก์ชันที่มันต่างกันนะคะ เขาคือการนับจำนวนข้อมูล คือถ้าเรามีกลุ่มเซลล์อยู่แล้วเราอยากจะรู้ว่าในกลุ่มเซลล์นี้มันมีจำนวนข้อมูลอยู่เท่าไหร่ เราก็ใช้ใช้ฟังก์ชันเขาในการนับ นับตั้งแต่ เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า นะคะ พอดีข้อมูลเรามีน้อย เราเห็นอยู่แหละว่ามันมีแค่ห้าตัว แต่ลองนึกภาพถ้าเกิดเวลาเราทำงานจริงๆ มันไม่ได้เริ่มที่เลขหนึ่ง มันอาจจะมีข้อมูลเริ่มที่ตำแหน่งเนี้ย แล้วมันมีเยอะๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงมันมีข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ นี่คือกลุ่มเซลล์ที่เราอยากรู้ ก็คือตั้งแต่ จี สิบ ถึง จี สิบหก ถ้ามันมีมากกว่านี้เราก็สามารถใส่ขอบเขตของข้อมูลลงไปได้นะคะ ตัวอย่างตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นง่ายๆว่าช่วงเซลล์มันคือช่วงนี้เนาะ เขาเองก็ใช้นับเหมือนกันค่ะ แต่จะนับกับกลุ่มเซลล์ข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ถ้าเป็นตัวเลขเราใช้เขา ถ้าเป็นตัวอักษรเติมตัว A เข้ามานิดนึงเขา A นะคะ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งเอาสีฟ้าๆก่อนนะคะ ฟังก์ชันที่เป็นพื้นฐาน ฟังก์ชันในการปัดเศษทศนิยมคือฟังก์ชันราว รูปแบบการเขียนอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ฟังก์ชันสำหรับการปัดเศษทศนิยมส่วนใหญ่แล้วมันจะได้มาจากการคำนวณ มันก็จะมีสูตรในการคำนวณ แล้วเราก็ใส่ราวนำหน้า แล้วก็ใส่ลูกน้ำหรือคอมมานั่นแหละนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขทศนิยม ถ้าเป็นศูนย์แปลว่าเราไม่ต้องการให้มีทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้นตามหลักคณิตศาสตร์ ถ้าคำนวณแล้วมันเกินจุดห้าก็จะถูกปัดขึ้นไป แต่ถ้าคำนวณแล้วมันต่ำกว่าจุดห้าก็จะถูกปัดทิ้งนะคะ อันนี้คือราวที่ใช้ในการปัดเศษทศนิยม คราวนี้เราก็จะลองพื้นฐานกันนะคะ สีฟ้าๆก่อนเป็นฟังก์ชันพื้นฐานในการทำงานว่าเราจะใส่ฟังก์ชันได้ยังไง อ่ะ เช่น